สบายดีเด้อเนาะ
สบายดี
โดยชื่อว่าจั่งใดน้อ
ชื่อใบ อายุยี่สิบสี่ปี
เป็นจั่งใดที่ผ่านมานี่เคยสร้างครอบครัวแล้วหรือยัง
ยังบ่เคย
มีสเปกใน อั่น ใจอยู่บ่ว่ามักหนุ่มหนุ่มแบบใด
บ่มีสเปก ก็คือแบบ แต่ว่า คนมักคุยแบบคนที่แบบมีอายุหั้นนะ
โอ
อายุหลายก้ว่าแบบนี้นะ
โดย
เพราะว่าเคยคุยลมกับเด็กน้อยแบบนี้มันบ่ค่อยเข้าใจกันหั้น
อ๋อ
หลักหลักก็คือแบบ
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคน เบิดสุหม่องสุบ่อนบ่ว่าสิเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่นายนภา ชาแนล เนาะ โดยมาพบมาพ้อกันกับแม่นายนภามื้อนี้ก็ได้พาพี่พาน้องเดินทางออกมาหาสาวโสดคือเก่าทุกคนเลย ซึ่งมามื้อนี้ก็เป็นสาวโสดหน้าใหม่เนาะทุกคนเพิ่นก็เป็นผู้จบผู้งาม สาวโสดหน้าใหม่เปิดใจหาคนคุยหรือว่าหาคู่หาครองอะไรทุกคนเลยโดย <laughs> ซึ่งแม่นายนภาเองก็ยังบ่ทันได้รู้จักรายละเอียดเกี่ยวกับตัวสาวโสดเนาะ หาก็เห็นเพิ่นเป็นเทื่อแรกเทื่อทำอิฐทุกคนเลย โดยก็สิพาพี่พาน้องเข้าไปสอบถามหรือว่าทักทายสาวโสดพร้อมๆกันเนาะ ตอนนี้ก็ได้มาฮอดจอดถึงเฮือนซานของสาวโสดแล้วเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเลย ก็คืออยู่ตรงหน้านี่เนาะเป็นเฮือนของสาวโสด โดยทุกคนเลย อ่ะจังใดก็ฝากติดตามรับชมในเด้อเนาะ พอได้มีแฮงกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปทุกคนเลย พอได้มีกำลังใจไปหาสาวโสดหน้าใหม่ ให้หนุ่มๆได้เบิ่งได้ชมกันเนาะ โดยฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเบิ่งโฆษณาให้นำในเด้อเนาะ พอได้มีแฮงเฮ็ดคลิปต่อๆไปทุกคนเลยไป เพื่อบ่ให้เป็นการซักซ้าเสียเวลาก็เข้าไปหาสาวโสดกันเลยเนาะ สบายดีเด้อเนาะ
สบายดี
โดยป้าทุกคนเลย เปิดกล้องมากันเนาะ พบสาวโสดหน้าใหม่ผู้จบผู้งามเนาะมื้อนี้กะโอ้ผิวพรรณผ่องใสเอ้ยเป็นแว่นอยู่อ่ะหาก็มาเห็นหน้าเพิ่นเทื่อแรกเทื่อทำอิฐเนาะ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตถามชื่อชื่อว่าจั่งใดเนาะ
โดย ชื่อใบ
ชื่อใบ
โดย
โอ้สาวใบเนาะ อายุจักปีแล้ว
อายุยี่สิบสี่ปี
อายุยี่สิบสี่ปีทุกคนเลยว้าวพวเป็นสาวขึ้นใหม่เนาะ <laughs> เออ เป็นจั่งใดที่ผ่านมานี่เคยสร้างครอบครัวแล้วหรือยัง
ยังบ่เคย
โอ้ โดย ก็คือเป็นสาวโสด
โดย
ที่ว่ายังบ่ทันเคยสร้างครอบครัวมาก่อนเนาะ
โดย
โดย โอ้ แล้วโสดมาโดนแล้ว
โดนแล้ว
จักปีแหละ
ประมาณสองสามปีแล้ว
โอ้ คือว่าปล่อยให้ตัวเองโสดโดนแท้
แบบว่าก็มีอยู่แบบคนเข้ามาคุย แต่แบบว่าคุยแบบแป๊บเดียวแล้วก็ไปแบบนี้หั้นนะ <chuckles> บ่ได้แบบว่าจริงจัง
อ๋อ
เพราะว่าหลักหลักก็คือแบบเฮ็ดงาน
โดย โอ้ มีแต่คนเข้ามาลมแต่ว่าบ่ได้มีไผจริงจังว่าซั่นซะเนาะ
โดย
อ๋อ โดย เออ แต่ก่อนนั้นบ่ได้อยู่บ้านบ่
บ่ บ่ได้อยู่
อ๋อ โดย มาแต่เฮ็ดงานอยู่ไสซะ
อยู่กรุงเทพ
มาแต่โดนแล้ว
มาได้ประมาณสองเดือน
โอ้ โดย ว่าบ่ค่อยเห็นเพิ่นเนาะพี่น้อง
โดย <chuckles>
<laughs> ที่จริงก็อยู่คนละบ้านนั่นแหละ แต่ความหมายว่าผ่าน เคยผ่านแถวนี้เรื่อยอยู่นะ
โดย
อืม ไปเฮ็ดงานอยู่พุ่นโดนแล้ว
ประมาณสองปี
อ๋อ
สองปี
โดย มาพักผ่อนบ่หรือว่ามาอยู่บ้านเลย
ก็คิดว่าสิมาอยู่บ้านเลย เพราะว่าไปอยู่พู้นก็ถือว่าโดนหั้นนะ อยากสิมาแบบอยู่บ้านเลย
อืม
<chuckles>
<laughs> ก็ถือว่าเก่งเลยเนาะ อั่น ไปเฮ็ดเวียกสองปีนี่ ได้เที่ยวมาบ้านอยู่บ่
เอ่อ ได้มาอยู่ มาแบบประมาณหยุดงานเจ็ดมื้อแบบนี้หั้นนะ มาอยู่เทื่อหนึ่ง
อ๋อ โดย
ไปสองปีค่ะ
<laughs> อั่น ไปเฮ็ดงานหยังอยู่พู้นน่ะ
เฮ็ดงานขายของกินนี่แหละ เฮ็ดงานร้านอาหาร
อ๋อ ร้านอาหาร
โดย
เงินเดือนก็ดีอยู่บ่
เงินเดือนก็ ก็ดีอยู่ <chuckles>
<laughs>
ก็ได้อยู่ แต่ก็แบบบ่พอใช้ปานใด <chuckles>
อ๋อ
จับหั้นหยิบนี่ จับนี่หยิบหั้น
โดย คือว่าแหล้วผู้เดียวหาเงินเนาะ
โดย
<laughs>
มีน้องคนหนึ่ง น้องมีน้องสาวอยู่พู้น อยู่กรุงเทพ
อ๋อ เจ้านี่มีน้องอีก
โดย
คนในครอบครัวนี่มีกันจักคนซะ
มีสามคน
อ๋อ
ข้อยเป็นลูกกก
โดย พี่น้องนำกันนี่สามบ่
โดย
อ๋อ เป็นลูกสาวกกทุกคนเลย <laughs> อืม มีน้องสาวอีกเนาะ
โดย
โดย อ้า ทุกคนเลยก็สิถาม สิเข้าประเด็นเลยเนาะ ถามจุดประสงค์ที่เพิ่นออกมาเปิดใจ เป็นจั่งใดคือว่าอยากมาเปิดใจในมื้อนี้
ก็คือแบบอยากมีคนคุยหั้นเนาะ <chuckles>
อ๋อ
อยากมีคนคุยแบบ เห็นแบบในเขาเจ้าแบบไลฟ์แบบอิหยังไว้หั้นนะ
โอ้ โดย
ก็เลย
ก็คือว่าหน้าตาผู้จบผู้งามแบบผู้บ่าวผู้แพรวในแถวบ้านนี่ก็บ่ได้มีผู้มาหลิ้นมาลมบ่
บ่ บ่มี บ่มี
อ๋อ <laughs> คือว่าแหละเนาะ น่าจะเป็นนำยุคนำสมัยเนาะ แบบสมัยนี้ไผก็บ่ค่อยเลาะหรือว่าเที่ยวเล่นลมคือแต่ก่อนเนาะ
โดย โดย
<laughs> ต่างคนต่างอยู่เรือนไผเรือนลาวหั้นนะ
โดย แม่น
บางทีเขาเจ้าเห็นเราก็ อู้ ผู้งามปานนี้คือสิบ่โสดแล้วแหละเนาะ
มี แม่น
คือสิมีผู้บ่าวแล้วนะ
โดย
<laughs> สาเหตุที่เขาบ่กล้าเข้ามาหาเราก็สิประมาณนี้
โดย
คิดว่านะเนาะ
แม่น แม่น
<laughs> โดย อ้อ แล้วออกมาเปิดใจในมื้อนี้เนี่ยแบบเปิดใจแบบใด
เปิดใจก็คือแบบ อยากมีคนคุยแบบ แบบนี้หั้นนะ
อ๋อ โดย
อยากมีคนแบบคุยแบบเราก็เป็นลูกกกหั้นเนาะ
โดย
เฮ็ดหยังก็คือสิหนักแบบหาหยังก็แบบเมื่อยแล้วก็แบบอยากมีคนคุยหั้นนะ
อ๋อ โดย โดย
มีคนคุย
เปิดใจแบบว่าถ้าว่าพ้อคนที่รัก ต่างคนต่างรักกันนี่ พร้อมแล้วบ่ พร้อมที่จะใช้ชีวิตคู่แล้วบ่
ก็ต้อง อั่น เบิ่งไปก่อนว่าสิเข้าใจกันหรือบ่ บางทีมันก็บ่แน่หั้นนะ
อ๋อ อะ
ต้องแบบ
ก็สมมุติหั้นนะ สมมุติว่าพ้อคนที่เรามักคุยกันถูกใจนะ แบบต่างคนต่างมักกันนะ แต่คือพร้อมที่จะสละโสดเลยบ่นะ
ก็ ยัง <chuckles> ก็ต้องเบิ่งไปก่อนเนาะ แค่ว่าบางทีก็อาจสิ
โดยเนาะทุกคน เว้าง่ายง่ายคืออยากคุยศึกษาเบิ่งกันก่อนเนาะ ก็สิเว้าไปก่อนก็ย้านแบบบัดแล้วย้านบ่ได้แต่งแล้วย้านเสียคำเว้าเนาะทุกคน <laughs> คนเราก็ต้องลมไปก่อนแหละเนาะ
โดย โดย แม่น <chuckles>
ไปถามเพิ่นแบบว่าหน้าตาคนที่จะลมนำก็ยังบ่ทันรู้
โดย
เพิ่นก็ตอบบ่ได้ <laughs> โดย อันนี้ก็ถามสมมุติไปก่อนซื่อๆดอกเนาะ
โดย
โดย แล้วได้ตั้งอันสเปกของหนุ่มๆไว้อยู่บ่ มักมีสเปกในอั่นใจอยู่บ่ว่ามักหนุ่มๆแบบใด
บ่มีสเปก ก็คือแบบ แต่ว่า คนมักคุยแบบคนที่แบบมีอายุหั้นนะ
โอ
อายุหลายก้ว่าแบบนี้หั้นนะ
โดย
เพราะว่าเคยคุยลมกับเด็กน้อยแบบนี้มันบ่ค่อยเข้าใจกันหั้นนะ
อ๋อ
หลักหลักก็คือแบบมีอายุแหน่ <chuckles> อายุหลายกว่าตัวเองแบบนี้หั้นนะ
ประมาณเท่าใดอายุ
ก็ประมาณ ซาวห้า ซาวหก ซาวเจ็ด อิหยังก็คุยลมได้แบบนี้
ฮอดจักปี
สามสิบ <chuckles>
โอ้ ซาวปลายฮอดสามสิบเนาะ
ซาวปลาย <chuckles>
โอ้
โดย
โดยโดย และอายุเกินหั้นเดะ
ได้ถ้าคุยแบบ
เบิดสิทธิ์บ่หรือว่าจั่งใด
เข้ากันมันก็ได้
อ๋อ
ลมเข้ากัน <chuckles>
โดยโดย เกินหั้นก็คุยได้อยู่เนาะ
โดย
แบบลม ลมกันไปเบิ่งก่อนว่าซั้นซะเนาะ
โดย
โดย อ่ะ และอยากลมกับหนุ่มทางใดเป็นพิเศษบ่ เป็นประเทศหั้นนะ แบบหนุ่มประเทศใดเป็นพิเศษบ่
บ่ <chuckles>
บ่ได้จำกัดเนาะ
โดย
ประเทศใดก็ได้ทุกคนเลย ลาว ไทย หรือว่าต่างประเทศได้เบิดเนาะ
โดย
<laughs> อ่ะ ขอโทษเด้อเนาะที่ผ่านมานี่ก็ได้เข้าโรงเรียนฮอด ป.ใด
ม. หนึ่ง
โอ้ ฮอด ม.หนึ่ง ทุกคนเลย
โดย
<laughs> ก็แสดงว่าเรื่องสื่อสารกันนี่บ่มีปัญหาเนาะ
ก็ได้อยู่ <chuckles>
<laughs> ได้อยู่ทุกคนเลย
พอได้
อ่านได้เขียนออกเนาะ สิโทรสิแชตจั่งใดได้เบิดแม่นบ่
โดย
โดย อืม ก็คือสมมุติว่า โทรมานี่ สะดวกลมบ่
สะดวก
ย้านว่าแบบคนยังบ่ทันเคยรู้จักแล้วแบบบ่อยากรับหรือบ่กล้ารับอิหยังประมาณนี้นะ
ก็สะดวก ก็แรกแรกก็พิมพ์มาก่อนแบบนี้หั้นนะ ถ้าสิโทรมาก็แบบยังบ่รู้จักอิหยังกันเนาะ
อ๋อแบบ
ต้องถามต้องหยังแบบนี้หั้นนะ
โดย แบบจู่โจมเลยนะ วิดีโอคอลมา <laughs> เป็นผู้สาวงามวิดีโอคอลมาโลดเนาะ <laughs> โดย อ่ะ สมมุติว่า พบคนที่จริงใจหรือว่ารักเราเป็นสนิ่งสะแนนว่าซั้นซะเนาะ
โดย
อยู่บ้านไกล อยู่ต่างเมืองต่างแขวง หรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ
โดย
เพิ่นอยากสิมาแบบว่า มาขอเนาะ มามัดข้อไม้ข้อมือ หรือว่าแต่งกันว่าซั้นซะ คือทางเจ้านี่สิไปนำเพิ่นได้อยู่บ่ สมมุติเพิ่นอยากให้ไปอยู่นำ
เรื่องนี้ก็ต้อง อั่น คิดเบิ่งอีกก่อน <chuckles> เพราะว่ายังตอบบ่ได้เนาะ ต้องแบบสองคนเว้ากันแบบนี้หั้นนะ
อ๋อ โดย อ่า ย้านว่าแบบบางคนก็อยากได้คนที่ไปอยู่นำเนาะ เพิ่นเห็นคลิปไปแล้วก็ โอ้ สาวคนนี้แม่นแหละ สเปกข้อยเลย เพิ่นพร้อมที่จะมาอยู่บ้านข้อย พร้อมที่จะมาปักหลักปักฐานอยู่นำ ข้อยสิจีบเอาคนนี้อิหยังประมาณนี้นะ <laughs> เออ คือเพิ่นยังตอบบ่ได้เนาะ
โดย
โดย อ่า ก็คือหลักๆนี่คือยัง ยังติด ติดแบบใดแบบว่าอยากอยู่บ้านอยู่เรือนตัวเองหรือว่า
โดย ก็อยากอยู่เนาะ เพราะว่า อั่น ไปอยู่กรุงเทพก็ ก็คือแบบเบื่อแล้วอยากมาอยู่บ้านตัวเอง อยากใช้ชีวิตแบบเรียบเรียบง่ายง่ายแบบนี้ หากินอยู่บ้านอิหยังแบบนี้หั้นนะ ยังอยากอยู่บ้านอยู่
อ๋อ โดย แล้วอยู่บ้านเรานี่ทำมาค้าขายหยังซะ
ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง ก็มีแต่แบบเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่แหละ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อ๋อ อาชีพก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเป็นหลักเนาะ
โดย
แล้วยามไร่ยามนาแหละมีหยังเฮ็ดบัดนี้
ก็มีความคิดแบบอยากเปิดร้านขายเครื่อง
อ๋อ โดย ไปไทยมานี่ก็คือสิเก็บเงินได้พอที่ว่ามีทุนเปิดร้านแล้วติ
ยัง บ่ได้ เพราะว่า สิ้นเดือนมาก็มันมีค่าใช้จ่ายหลายเนาะ เพราะว่ามีทั้งพ่อทั้งแม่ แล้วก็มีน้องมีหยังแบบนี้ อยู่กับแม่เฒ่านำ เบิ่งแม่เฒ่า ค่าใช้จ่ายก็สิ้นเดือนมาก็เหลือก็บ่ได้หลาย
อ๋อ โดย อ่า มีความฝันว่าอยากเปิด เปิดร้านอิหยัง
ขายเผอ ขายน้ำปั่นอิหยังหั้นแหละ อยู่บ้านเราหั้นนะ
อ๋อ กะในใจนี่ว่าต้นทุนประมาณเท่าใดจั่งสิพอเปิดร้าน
<chuckles> ก็ยังตอบบ่ได้ เพราะว่ายังบ่เคยหั้นนะ ยังบ่เคยเปิด
อ๋อ ยังบ่ทันรู้ว่าต้องลงทุนเท่าใด ยังบ่ทันรู้
โดย
ไอ้
ยังบ่ทันรู้
งบประมาณที่ชัดเจนเนาะ
โดย
โดย แต่ก็คือสิหลักล้านขึ้นไปอยู่ดอกเนาะ เพราะว่าเครื่องของซุมื้อนี้มันแพงเนาะ
แม่น แม่น เครื่องของแพง อิหยังก็แพง ของอยู่ของกินก็แพงอยู่บ้าน
<laughs> โดย แต่ความคิดน่ะอยากเปิด แบบร้านขายเผอขายน้ำปั่นจั่งซี้เนาะ
โดย โดย
เฮ็ดเป็นบ่เจ้า
ก็มีพอพื้นฐานก็คือน้าบ่าวเคยขาย บัดนี้น้าบ่าวก็ลงกรุงเทพแล้วก็ปิดบ่ได้ขาย ก็สิถามน้าบ่าวก็มี
โอ้ แบบสิเอาสูตรจากเพิ่นว่าซั้นซะ
โดย โดย
อ๋อ แต่นี่คือความคิดซื่อซื่อ
โดย ความคิดซื่อซื่อ
โดย ยังบ่ทันได้มีทุนเปิดเนาะ
โดย
<laughs> เป็นจั่งใดแบบมา ไปหาเงินอยู่พู้นโดน ได้มาอยู่บ้านอยู่เรือนเรา ความรู้สึก
ความรู้สึกก็ มันก็สบายใจ มันก็ดีคนละแบบเนาะ
อ๋อ โดย
มาอยู่พี้ก็สบายใจอีกแบบหนึ่ง อยู่พู้นก็ดีอีกแบบหนึ่ง สิ้นเดือนมาก็มีเงิน
โดย
ฝากให้พ่อให้แม่
โดย
ให้ครอบครัวได้ใช้ บัดมาพี้ก็สบายใจ แต่เงินก็สิแบบ ช่วยกันไปเล็กเล็กน้อยน้อย กับพ่อกับแม่
<laughs> สบายใจแต่ว่าบ่ค่อยมีรายได้ปานใดอยู่บ้านเนาะ โดย
โดย
หรือว่าหลังจากที่มาแต่ไทยนี่ได้ไปเฮ็ดเวียกไสอยู่บ่ในบ้าน
ยังบ่ได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไส
อ๋อ โดย <laughs> ถ้าว่าบ่ได้ไป ถ้าว่าบ่ได้เปิดร้านหรือว่าจั่งใดนี่ก็สิกลับไปเฮ็ดงานพู้นอีกอยู่บ่
อ่า เพราะว่า อั่น ย้านได้ดำไร่ดำนาแล้วพู้นแหละ คันว่าสิได้ลงหั้นนะ คันบ่มีแบบแนวทางหาเงิน เพราะว่าอยู่บ้านเรามันก็อยู่บ่ได้เนาะ คันแบบบ่มีหม้องหาเงินหั้นนะ
โอ้ โดย ก็คือสิขึ้นมาพักผ่อนแล้วก็ดำไร่ดำนาแล้ว
โดย
ข้าวขึ้นเล้าเรียบร้อยก็สิคิดหาทางไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานต่อเนาะ
โดย
อ๋อ ทุกคนเลย พักจากเฮ็ดเวียกอยู่ไทยมา มาลุยนาบัดนี้ โอ้ย จักอันใดสิหนักก่อนกัน <laughs> สมมุติว่ากลับไปนี่หมู่จนจื่อบ่ได้พู้นแหล้วเนาะ
<laughs>
<laughs> มาลุยแดดลุยตม โอ้ เจ้านี่ก็เคยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันเนาะ
เคย เคยเฮ็ด เฮ็ดตั้งแต่ยังน้อยน้อยพู้นเนาะ
อ๋อ นานี่หลายบ่ เฮ็ดแต่ละปีนี่ได้จัก ได้จักกระสอบข้าว
ถ้าเฮ็ดเบิดก็ได้หลายอยู่ แต่ว่าพ่อกับแม่เพิ่นอยู่กันสองคน แล้วก็บ่ได้มีแบบผู้ชายไปหั้นนะ มีแต่พ่อ เฮ็ดก็ประมาณได้ข้าวสี่สิบ
อ๋อโดย
ห้าสิบนี่แหละ พอเฮ็ดพอกินหั้นนะ
โดย คือ อั่น ไทเจ้านี่ในครอบครัวนี่มีแต่ได้แต่ลูกสาวบ่
ลูกสาวเบิด
โอ
สามคน
้ มีลูกชายทุกคนเลย
ข้อยเป็น ลูกกก
<laughs> เอาเนาะ บางทีอาจเปิดใจไปอาจจะได้ลูกเขยมาให้เฒ่าพ่อเฒ่าแม่เนาะ
โดย
คาดไร่ไถนาช่วยปีนี้
<laughs>
<laughs> แต่ก็เวลาก็จ้อจั้นมาแล้วเนาะ
ใกล้แล้ว ใกล้สิ
ใกล้สิฮอดยามลงไร่ลงนาแล้วเด้
โดย
นี่ก็เดือนห้าค่อยค่อยแหละ เดือนหก เดือนหกค่อยก็เริ่มตกกล้าแล้วเนาะ
โดย
<laughs> อ่ะ บางทีมีเปิดใจมื้อนี้มื้ออื่นมื้อฮื้อได้คนลมก็มีเดะเนาะ คุยกันถูกใจบ่
โดย
ได้ลูกเขยมาช่วยอีพ่อเสย <laughs> โดย อะ คือทางเจ้านี่ก็มี อั่น โทรศัพท์เป็นของตัวเองอยู่บ่
มี
อ๋อ โดย โดย ก็ถือว่าคือสิสื่อสารกันสะดวกสบายอยู่เนาะ
โดย
ก็คือเป็นของตัวเองเลยบ่ได้ร่วมกับไผ
บ่ เป็นของตัวเองเลย
อืม โดย ทุกคนเลย <laughs> เพิ่นก็ผู้จบผู้งามเด้อพู้นน่ะ เพิ่นก็หากะออกกล้องเทื่อแรกเทื่อทำอิฐบ่หรือว่าจั่งใด
โดย เทื่อแรก
<laughs> เบิ่งเพิ่นก็สิทรงเขินเขินเนาะ
โดย
<laughs> แต่ว่าเป็นคนที่ว่ายิ้มเก่งเด้อทุกคนเลย ยิ้มแล้วงามพู้นน่ะ <laughs> อืม อ้าว เจ้ามักแบบนิสัยผู้ชายนี่มักผู้ชายแบบใด
นิสัยก็มักคนใจดีหั้นแหละ แล้วก็
โดย
ก็คือเว้าเข้ากันแล้วก็โอเคหั้นนะ เพราะว่า ใจด
สุ
ี
โดย ส่วนตัวนี่มักแบบว่ามักคนอ้อนแบบว่ามีแฟนนี่มักแบบฟีลแบบโรแมนติกอิหยังอยู่บ่
ก็คือแบบเวลาเว้าก็แบบให้เป็นแบบผู้ใหญ่หั้นนะ บ่อยากให้แบบนิสัยเด็กน้อย เวลาแบบบางทีเราบอกว่าเท่านี้ก่อนเด้อ บางทีก็แบบว่า เอ้ย อย่าเพิ่งวางแบบนี้หั้นนะ เราก็บ่มักหั้นนะ แบบว่าคุยกันแล้วก็แบบผู้ใหญ่ คือแบบผู้ใหญ่เว้ากันก็พอแล้วส่ำนั้น
อ๋อ เว้าคำเดียวคือจบเนาะ แบบ
โดย
สมมุติว่า ลมก็ลม หมายถึงว่าลมเป็นเวลาจั่งซี้บ่
ก็ถ้าเราว่างเราก็คุยกันได้แบบ ก็ <chuckles>
สมมุติคืออารมณ์แบบว่า ได้มาเป็นแฟนแหละเนาะแบบคบนี่ อ่า อันนี้เป็นเรื่องสมมุติเด้อทุกคน
โดย
แบบลมกันแล้วลมแบบ อืม มีความแบบว่าย้านมีคนโทรเข้ามาแบบว่า ในระหว่างที่เพิ่นว่างหั้นนะ อยากค้างสายจั่งซี้นะ คือทางเจ้านี่โอเคอยู่บ่
โอเค
โอ
ได้ <chuckles>
้ <laughs> ค้างสายไว้เลยว่าซั้นพี่น้องเอ้ย ว้า
ได้
เนาะ
เพราะว่าว่างอยู่แล้ว
อ๋อ
บ่ได้ค่อยแบบ บ่ได้คืออยู่พู้นเนาะ อยู่พู้นแบบว่าบางทีเฮ็ดเวียกแบบนี้หั้นนะ คือมาบ้านก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังแบบนี้
โดย โดย ถ้าสมมุติว่ามีแฟนเพิ่นแบบมักหึงมักหวง ไปหั้นไปนี่ก็ยากต้องคอยรายงานนี่ โอเคบ่
บ่ปานใดใด ถ้าแบบว่าหึงเกินหวงเกินก็
<laughs>
คิดว่ามันเกินไปหั้นเนาะ บางทีก็
โดย
บางทีเราก็บอกว่าไปเวียกก็ เออ เข้าใจแบบนี้หั้นนะ
โดย ส่วนตัวแล้วมักประมาณใดเกาะ
ก็มักแบบ ก็เข้าใจหั้นนะ เวลาที่เราบอกว่าสิไปเวียกเด้อ ก็เข้าใจ บ่แม่นสิแบบ โอ๊ย บ่ต้องว่าง บ่ต้องอิหยัง ก็คือแบบไปเวียกก็คือไปเวียกหั้นเนาะ
โดย อ้าว ฟีลแบบว่าจะไปกับไผ อยู่ไสตอนนี้ถ่ายรูปมาเบิ่งดูหั้นนะ
<chuckles> แบบซี้ก็ ก็ได้อยู่ถ่ายรูปอิหยังแบบนี้หั้นเนาะ ไปกับหมู่กับหยัง แต่ก็ต้องคุยกันก่อน แบบว่ามันก็น่าสิเข้าใจกันหั้นนะ ถ้าแบบว่าลมกันไปหั้นนะ
โดย <chuckles>
เพราะอันนี้ก็ส่วนตัวก็เป็นคนแบบบ่ได้ยุ่งยากอิหยังปานนั้น ก็คุยได้
เออ โดย คือเจ้านี่ เวลามีแฟนนี่ส่วนตัวติดอยู่บ่ ติดแฟนอยู่บ่
<chuckles> ยังบ่เคยมีแบบว่าจริงจังหั้นนะ
โอ้ ที่ผ่านมาก็คือมีแต่ลมซื่อ
มีแต่ลมซื่อซื่อ ยังบ่เคยแบบว่าจริงจังได้ไปนำกันหรือว่าแนวนั้นแนวนี้หั้นนะ
โอ้ โดย ๆ
มีแต่ลมแบบอยู่ใกล้ใกล้กัน ส่วนหลายก็คือแบบสิอยู่ไกลกัน
โดย บ่ได้ลมอันหนุ่มบ้านเดียวกัน
โดย
อ๋อ ทุกคนเลย ป๊า สาวโสดผู้นี้ก็ผู้จบผู้งาม บ่น่าเชื่อว่าสิยังโสดเนาะ <laughs> แต่เพิ่นก็โสดว่าซั่นทุกคนเลย อยากเปิดใจหาคู่หาครองเนาะหรือว่าหาคนโอ้คนลมมันแหละ
โดย
<laughs> อยากมีคนของใจว่าซั่นซะ โดยทุกคนเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้เนาะก็สิได้ขอตัวโจะคลิปก่อน ไว้พบพ้อกันในมื้อหน้าเนาะก็สิได้แวะเข้ามาเยี่ยมยามถามข่าวหรือว่ามาอัปเดตใหม่ โดยสำหรับคลิปนี้แม่ในนภาและก็สาวอิหยังก็
โดย ใบ
สาวใบเนาะขอกล่าวคำว่า สบายดี
ไป
โอเคเนาะทุกคนคือเฮาก็ได้ถ่ายทำสาวโสดแล้วเป็นที่เรียบร้อยทุกคนเลยสำหรับคนใดเนาะก็หมายถึงหนุ่มโสดเนาะสำหรับหนุ่มโสดคนใดที่ว่ายังโสดเนาะกำลังมองหาคู่หาครองว่าซั่นซะโดยก็คือสนใจอยากมีแฟนเป็นสาวลาวเนาะหรือว่าหนุ่มลาวของเฮาเองนี่แหละยังโสดก็สนใจสาวใบเนาะก็ลองรับชมคลิปเบิ่งรายละเอียดเพิ่นซะก่อนทุกคนเลยเนาะคือเพิ่นน่ะก็เป็นสาวโสดที่ว่ายังบ่ทันเคยผ่านการแต่งงานเนาะยังบ่ทันเคยสร้างครอบครัวจักเทื่อว่าซั่นนี่ทุกคนเลย โดยเพิ่นก็เป็นผู้จบผู้งามใดเพิ่นก็เปิดใจอยากเปิดใจหาคู่หาครองให้เนาะหาคนโอ้คนลมเบิ่งซะก่อนเพิ่นว่าเนาะคันว่าถูกถ้าว่ามีคนถูกอกถูกใจก็พร้อมหั้นแหละ พร้อมที่จะแต่งหั้นแหละทุกคนเลย โดยอ่ะโอเค ทุกคนเลยสำหรับคลิปนี้แม่นายนภาก็ขอขอบบุญขอบคุณเบิดสุขุทุกคนเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของแม่นายนภาตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะ โดยถ้าหากว่าแม่นายนภานี่ได้เว้าผิดพลาดประการใดหรือว่าเว้าบ่ถูกบ่ต้องบ่ม่วนบ่นวลหูจั่งใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้แม่นายนภาขอกล่าวคำว่าสบายดี